สวัสดีท่านผู้ชม พบกันอีกครั้งนะครับ ทางช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะผู้ชมเนาะ วันนี้เรามาอยู่กับแม่ตะเคียนทองนะผู้ชม เดี๋ยวเราจะเข้าไปขอตัวเลขด้วยกันนะผู้ชมเนาะ เราอยู่กับแม่ตะเคียนทองชบานะผู้ชม เดี๋ยวเราจะเข้าไปขอตัวเลขด้วยกันนะผู้ชมเนาะ เราจะเข้าไปขอตัวเลขด้วยกันนะผู้ชม ก่อนที่เราจะไปขอตัวเลขเดี๋ยวทางแอดมินก็จะ ถ่ายให้ดูก่อนนะท่านผู้ชมว่าเจ้าแม่ตะเคียนทองที่วัดเนี่ยแห่งนี้ยาวไหมนะผู้ชม เดี๋ยวเราจะเข้าไปขอตัวเลขด้วยกันนะผู้ชมเนาะ เดี๋ยวเรามาขอตัวเลขด้วยกันนะครับท่านผู้ชม สาธุเจ้าแม่ตะเคียนทอง ขอให้ลูกมองเห็นตัวเลขชัดเจนนะแม่นะ ส่องไปด้วยกันนะครับท่านผู้ชม ว่าเราจะมองเห็นตัวเลขตัวไหนนะท่านผู้ชมเนาะ สาธุแม่ตะเคียนทอง ค่อยปรากฏตัวเลขขึ้นมาอย่างชัดเจนนะแม่นะ แฟนช่องก็จะได้เห็น ได้ดูตัวเลขไปด้วยกันมีโชคมีลาภไปด้วยกันนะแม่ เดี๋ยวดูไปด้วยกันก่อนนะท่านผู้ชม ทำไมวิดีโอมัน เห็นตัวเลขแล้วนะท่านผู้ชม เจ็ดแปดแปดเจ็ดท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวทางแอดมินจะชี้ให้ดูท่านผู้ชม เจ็ดแปดแปดเจ็ดอยู่ตรงนี้นะท่านผู้ชมเนาะ เจ็ดแปดแปดเจ็ดท่านผู้ชม เนี่ยอยู่ตรงปลายมือ พอดีเลยนะท่านผู้ชม เจ็ดแปดแปดเจ็ดหรือสองแปดแปดสองนะผู้ชมดูดีๆนะผู้ชมเนาะ เจ็ดแปดแปดเจ็ดหรือสองแปดแปดสองนะผู้ชม ลองส่องไปด้วยกันนะครับว่าใช่หรือไม่ เอ๊ะทำไมวิดีโอมันเดี๋ยวก็มืดเดี๋ยวมันก็สว่างมันเป็นเพราะอะไร มันวัดแสงอะ เจ็ดแปดแปดเจ็ดนะผู้ชมเนาะ เจ็ดแปดแปดเจ็ดนะผู้ชมอย่าลืมเก็บไปพิจารณาเพื่อเป็นแนวทางในงวดประจำวันที่สิบหก สิงหาคมสองห้าหกสองนะผู้ชม เจ็ดแปดแปดเจ็ดนะผู้ชมเนาะ จุดนี้เราก็เห็นนะครับ เจ็ดแปดแปดเจ็ดหรือสองแปดแปดสองนะผู้ชม ถ้าสายตาแอดมินมองไม่ผิดนะท่านผู้ชมก็จะเป็นเลขเจ็ดแปดแปดเจ็ดนะผู้ชมเนาะ ก็เก็บไปพิจารณากันไว้ด้วยก็แล้วกันนะผู้ชม เห็นตัวเลขตัวไหนครับท่านผู้ชมอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามานะ ถ้าเห็นแตกต่างกับตัวแอดมินนะผู้ชมเนาะ คุณกำลังอยู่กับเราบนช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะผู้ชม เรากำลังพาส่องตัวเลขกับแม่ตะเคียนทองชบานะผู้ชมเนาะ ส่องไปด้วยกันนะผู้ชมเนาะว่าจะเห็นตัวเลขตัวไหนจะเห็นเหมือนกันหรือไม่นะผู้ชม ไหนตัวเลขหายไปไหนแล้ว ทำไมตัวเลขเปลี่ยนท่านผู้ชม เห็นไหมท่านผู้ชมตัวเลขเปลี่ยนนั้น แปลกอะ ตัวเลขเปลี่ยนนะท่านผู้ชม แปลกมากเลยนะท่านผู้ชมจู่ๆตัวเลขก็เปลี่ยนไป ตรงนี้นะท่านผู้ชมเดี๋ยวชี้ให้ดูเนี่ยตัวเลขเปลี่ยนนะท่านผู้ชม อันนี้เลขห้านะท่านผู้ชมเนาะ เมื่อกี้ไม่ได้มองเห็นตัวนี้เลยนะท่านผู้ชม มองไปเหมือนเลขห้านะท่านผู้ชมเนาะ ห้าอะไร ห้าอะไรท่านผู้ชมดูสิ ตัวเลขเปลี่ยนนะท่านผู้ชมเนาะจู่ๆก็เปลี่ยนไปนะท่านผู้ชม ตอนแรกเห็นเป็น อ๋อคนละจุดท่านผู้ชมนั่นเจ็ดแปดแปดเจ็ดอยู่ด้านบนนะท่านผู้ชม แต่ตรงนี้จู่ๆก็ขึ้นมาตอนแรกมองไม่เห็นนะท่านผู้ชม เหมือนเลขห้านะท่านผู้ชมที่มองเห็นเนาะ หลังเลขห้าเป็นเลขอะไรท่านผู้ชมลองช่วยกันพิจารณาดูสิ มันมองไม่ค่อยชัดนะท่านผู้ชมห้าอะไรก็ไม่รู้นะท่านผู้ชม แต่เห็นเป็นเลขห้าเนาะ เดี๋ยวจะรูปอีกรอบหนึ่งนะท่านผู้ชมตรงเนี้ย ห้าอะไรเอ่ย ตัวเลขกับลบไปนะผู้ชม เดี๋ยวนะ เห็นเป็นเลขห้าอยู่ ตรงนี้นะผู้ชม แต่เลขห้าชัด แต่ห้าอะไรสาธุแม่ตะเคียน ช่วยขึ้นมาให้ลูกดูหน่อยซิมันห้าอะไรนี่ แต่เลขห้าชัดนะท่านผู้ชม น่าจะเป็นสองห้าห้าสอง สองห้าห้าสองนะท่านผู้ชม หรือห้าเจ็ดเจ็ดห้าเนาะ ถ้าดูไม่ผิดนะท่านผู้ชมเนาะสองห้าห้าสองห้าเจ็ดเจ็ดห้า ส่วนด้านบนก็จะเป็นเจ็ดแปดแปดเจ็ดนะท่านผู้ชม ก็อย่าลืมเก็บไปพิจารณากันไว้ด้วยก็แล้วกัน ขอบคุณทุกการติดตามนะท่านผู้ชมเนาะ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์ทางช่องของเรา พบกันบนช่องเลขเด็ดคนดวงเฮง สำหรับคลิปนี้นะท่านผู้ชมเนาะ เราคงจะบอกท่านผู้ชมว่า บ๊ายบาย